สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจัดงานวันแห่งครอบครัว วันผู้สูงอายุ วันสตรีสากล สมัชชาครอบครัว และสมัชชาสตรีประจำปี 2565 วันนี้เมื่อเวลา 11 นาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานวันแห่งครอบครัว วันผู้สูงอายุ วันสตรีสากล สมัชชาครอบครัว และสมัชชาสตรีจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนางดนิตาสมจิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวสุดาทิพย์มูลอ้าย หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นางปราณีประทุมมา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้สูงอายุเข้าร่วม ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้เห็นชอบให้มีการจัดกิจกรรมวันแห่งครอบครัว วันผู้สูงอายุ วันสตรีสากล สมัชชาครอบครัว และสมัชชาสตรีจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด พลังครอบครัว พลังผู้สูงวัย กับชีวิตวิถีใหม่ ไร้รอยต่อเทคโนโลยี เพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของผู้สูงอายุ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุนำศักยภาพความสามารถที่มีอยู่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคนวัยอื่น คงไว้ซึ่งคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นผู้สูงอายุ รวมถึงกระตุ้นให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน สังคมและประเทศชาติ ซึ่งในปี 2565 กำหนดประเด็นการขับเคลื่อนงานด้านครอบครัวภายใต้หัวข้อ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อครอบครัว Family Friendly Society ซึ่งภายในกิจกรรมมีการมอบโล่และประกาศเกียรติคุณ บุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด แม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด อาสาสมัครดีเด่นเนื่องในโอกาสงาน อีกทั้งผู้สูงอายุที่บริจาคเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตามโครงการบริจาคเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้ากองทุนผู้สูงอายุ โดยเงินบริจาคจะนำมาจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐและสตรีที่มีบทบาททางการเมือง การจัดเวทีสมัชชาครอบครัว สมัชชาสตรี และการจัดนิทรรศการด้านครอบครัว นิทรรศการแสดงผลงานของกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ และผู้แทนครอบครัวรวมกว่า 200 คน
แซมบ้าแซมบ้าพาเพลินสนุกเหลือเกิน แต่น้องทำโกรธทำขึงมึงตึงกับพี่วันออกไปมันตายไปก็น้องยา บ้านเรือนมอซอ
สมัชชาครอบครัว และสมัชชาสตรีจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยไอเดียวว่าใจโนเหนียวฟันมา หากมี
จึงมีมติให้วันที่ 13 เมษายนของทุกปีเป็นวันผู้สูงอายุ
อันยาวนานนะครับผมถือว่า วันนี้เป็น ช่วงเวลา
ลำดับที่สอง มอบ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแจ้งอำเภอ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดปล่อยแถวชุดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดและรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 วันนี้เมื่อเวลา 19 นาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดปล่อยแถวชุดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดและรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 ที่ณบริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ทหารตำรวจ สมาคมกู้ภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยได้สั่งการให้ทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทอาทิ บุคคลตามหมายจับ ผู้ค้ายาเสพติด การปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับดอกไม้เพลิง พลุ และการแข่งรถในทางสาธารณะ โดยให้มีผลการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนการรักษาความปลอดภัยทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 ที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ จึงได้ดำเนินการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร พร้อมชุดปฏิบัติการในการตรวจจุดเสี่ยงต่างๆ โดยบูรณาการส่วนที่กำลังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยผู้แทน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 เจ้าหน้าที่จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมกว่า 100 นาย ทั้งนี้ชุดปฏิบัติการยังออกตรวจสถานบริการ และสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายสถานบริการในเขตพื้นที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยให้ถือปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเคร่งครัด รวมถึงห้ามจำหน่ายสุราให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ห้ามขายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งห้ามให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งให้ดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดต่อไป
คุณคิดผมมากที่สุดแล้ว นะฮะเป็นการช่วยให้
มาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ 27 ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในแรงงานต่างด้าว รวมถึงการก่ออาชญากรรมอื่นๆ
เฝ้าระวังตรงนี้ เมื่อพี่น้องกลับมาการจราจรก็คับคั่ง
ร้อยเอ็ดเป็นผู้ควบคุมแถวนำกำลังชุด
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 จะมีประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดปี 2565 และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชุดปฏิบัติการเป็นลำดับต่อไป
ผู้ว่าราชการ นะครับเฉลิมฉลองแล้วก็ใหญ่พูดเป็นสิ่งที่ดีๆแต่ภายใต้ แม้ว่าการติดเชื้อแต่ละรายอาจจะไม่รุนแรง
ตำรวจ
เยอะเวลาไม่จับ ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ นะนอกจากโควิดแล้วยังมีเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ แอลกอฮอล์แล้วก็สะอาด นะ
มาเพื่อทวงคำสัญญา รู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอ ที่ฉันเคยทำจากนั้นเธอยังไม่ ใส่ เลยไม่ว่า หรือว่าเธอมี หากต้องขาดเธอไปฉันไม่เหลือใคร
ต่อกันที่101สรุปผลการปฏิบัติการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานประชุมศูนย์ปฏิบัติการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 ที่ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายธนบดีครองยุทธหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพร้อมทั้งถ่ายทอดการประชุมไปยังในอำเภอทั้ง 20 อำเภอด้วย ในที่ประชุมได้สรุปการเกิดอุบัติเหตุทางถนนช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 เมษายน 2565 ของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งในวันที่ 11 เมษายน 2565 ในรอบ 24 ชั่วโมง ยังไม่พบอุบัติเหตุสถิติยังคงเป็นศูนย์โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ตั้งจุดตรวจจุดบริการและด่านชุมชนบูรณาการร่วมกับตำรวจทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครและประชาชนในพื้นที่เน้นการปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดและประชาชนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและลดการสูญเสีย ทั้งนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้บริหารท้องถิ่นตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนบูรณาการการทำงานร่วมกันเน้นการใช้มาตรการของชุมชนหมู่บ้านเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนจากรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งหากลดอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ได้จะสามารถลดสถิติอุบัติเหตุของถนน ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้ถึงร้อยละ 70-80 โดยใช้มาตรการ 3 ม คือมอเตอร์ไซค์ปลอดภัย เมาดื่มไม่ขับ และส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย ควบคู่กับการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยการเคาะประตูบ้าน ผลักดันให้มีกติกาชุมชนหมู่บ้าน การใช้ด่านครอบครัว และให้มีผู้คุมกฎชุมชนหมู่บ้าน ตลอดจนดำเนินการตามแนวทางป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และขอเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วน ในการดำเนินงานป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน พร้อมทั้งฝากความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้ที่สัญจรกลับภูมิลำเนา หรือเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ขอให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง
วัน ที่ทุกอำเภอต้องเข้าในระบบนี้ นะครับหนึ่ง คือท่านนายอำเภอเข้ารับฟังซะ นะฮะท่านปลัดอำเภอเข้า ผู้แทนตำรวจภูธร ของอำเภอนะครับเข้า นะฮะสสอเข้า นะครับเข้าในร่วมประชุมท่านนายก ทุกตำบล นะฮะ จะให้ชุมชนมีบทบาทในการดูแลพื้นที่ของตัวเองนะชุมชนจะต้องรู้ว่า ปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่นั้นเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ เอาละครับวันนี้วันแรกนะครับเดี๋ยวคงจะมีการประชุมในเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการแถลงข่าว ในช่วงแถลงข่าว นะครับ ผมอยากให้ เอาทอดออกไปให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบในเรื่องของ อุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่นะครับเพราะนั้นผมขอความร่วมมือรายการผู้ว่าพบประชาชนหรือรายการจังหวัดร้อยเอ็ดพบประชาชน นะครับ ถือเป็นกติกาไปแล้วก็ให้ทางนี้ทำข้อสั่งการไว้ให้ชัด
การเริ่มต้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับขอ คิดเอาไว้นะครับ
พีคสุดในเรื่องของโควิดเนี่ยหลังสงกรานต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะต้องดูเรื่องของ อุบัติเหตุทางถนนแล้วก็ขอให้ดูเรื่องของโควิดควบคู่กันไปด้วย นะครับเรื่องของการเดินทางเข้าพื้นที่ ตอนนี้มาตรการต่างๆนะครับในด้านของโควิดในการพยายามลดหรือป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยได้สั่งการไปในประกาศของจังหวัดแล้ว เรื่องของการจัดงานเทศกาลงาน
ท้ายข่าววันนี้ที่ชาวร้อยเอ็ดพร้อมใจกันรดน้ำดำหัวขอพรจากพ่อเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณี วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ศาลาร้อยรวมใจจวนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะชัชวาลวงศ์และนายสนองดมประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน มูลนิธิต่างๆ ภาคเอกชน คณะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมใจกันรดน้ำดำหัวขอพรจากนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและนางรณิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยและเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 อีกทั้งยังเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้คงอยู่สืบไป โอกาสนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติราชการในปีที่ผ่านมาพร้อมกล่าวอวยพรจากนั้นชาวร้อยเอ็ดทุกภาคส่วนได้ร่วมสรงน้ำพระและเข้ารดน้ำขอพรจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรองนายกเหล่ากาชาดซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นชุ่มฉ่ำและเป็นกันเองสำหรับประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญเป็นวันปีใหม่ของคนไทยและตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานในช่วงเทศกาลดังกล่าวทุกพื้นที่จะทำการรดน้ำดำหัวขอพรจากญาติผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต
อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะที่ได้สนับสนุนงานในครั้งนี้นะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสนับสนุนน้ำดื่มทั้งค่ะเป็น New Normal นะคะโดยท่านจะเห็นได้ว่ามีขวดน้ำวางอยู่นะคะตรงด้านหน้าของ พระพุทธรูปนะคะจะมีขวดน้ำหลังจากที่สรงน้ำพระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินไปที่รางน้ำนะคะเดินไปอยู่ที่ตรงรางน้ำแล้วก็สามารถที่จะ กลับไปยังประจำที่ของท่านนะคะและผู้ที่ก็จะได้เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการตามลำดับที่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ
ค่ะงดกิจกรรมการสาดน้ำเล่นน้ำประแป้งหรือกิจกรรมอื่นใดที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ที่เคารพอย่างสูงครับ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ในทุกปีที่ผ่านมา เหล่าข้าราชการทหารตำรวจพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานประเพณีสงกรานต์ ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตหนึ่งใน22 คอง 14ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และถือเป็นวันแห่งความเอื้ออาทรความรักความผูกพันที่มีต่อกันทั้งครอบครัวชุมชนและสังคม รวมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความเคารพนับถือผู้บังคับบัญชา
นะครับ ท่านรอง ผู้ว่า ฝ่ายทหารนะครับรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกหมู่เหล่านะครับที่มาร่วมกันใน โอกาสก็ดีอย่างยิ่งเลยที่ได้เปิด ชวนให้กับทุกๆคนได้มาทำกิจกรรมที่ดีๆร่วมกันเพื่อสืบสานประเพณีของมันมีสถานการณ์ที่ควรจะต้องระมัดระวังนี่คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด ท่านรองผู้ว่าก็มาคุยกับเราก็ต้องจัดกิจกรรมนี้ให้เป็นตัวอย่างกับพี่น้องประชาชนด้วย นะครับในเรื่องของ การจัดรดน้ำดำหัวสงกรานต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตำรวจหรือฝ่าย สงกรานต์นี้ก็ขอให้ พวกเราพร้อมใจกันในเรื่องของ ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านอำเภอ แล้วก็ คณะเจ้าหน้าที่ที่มาร่วม ในการทำงานเพื่อ7 วันสู่ความเจริญยิ่งขึ้นครับ
อ๋อตัวนี้เอา เวลาน้ำจะล้นแล้วก็ดึงออก
อ๋อเวลาน้ำจะล้นค่อยดึงออก
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อเราใช้ไม้ไผ่กี่ต้นครับ
อันนี้ลำเดียวครับลำเดียว
ไม้ไผ่ลำเดียวเลย
หนึ่งเดียวในโลกเลย
อันนี้ไอเดียสุดเจ๋งเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมสุดเจ๋งเลยครับ
คาดว่าตรงพื้นที่นี้จะไม่เปียกใช่ไหมครับ
ไม่เปียกครับไม่เปียกครับไม่มีการสัมผัสน้ำเลยครับ
โอ้ครับผม ครับผมแล้วน้ำมันจะไหลลงไปไหนครับ
นี่แหละครับไหลไปยาว
โอ้ โอเคครับผมน้ำเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยวาล์วนะครับซึ่งเป็นเลขาท่านผู้ว่าเองครับ มาทำการควบคุมเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ ไม่งั้นน้ำมันจะไม่ถึงครับ ไม่งั้นน้ำไม่ถึงครับดูจากสวิตช์เปิดปิดแล้วเนี่ย มันหายากไหมครับดูสวิตช์ครับผมโอ้โห สุดยอดครับผม
วาล์วเนี่ยต้องกดรีโมทนะ
ผู้แทนผู้อำนวยการส่วนมนุษยชาติร้อยเอ็ดค่ะ
หัวหน้ามันก็จะลดแล้วนะครับเนี่ย
แม่ มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับเพิ่งทำครับที่ร้อยเอ็ดครับ
14นายบุญถม
ไหลไปนู่น
15นายแพทย์ตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด
ขยับไว้
22นายธวัชชัยหงวังนายอำเภอศรีสมเด็จ
นะ
โตโกตูม24นาย
แรกๆรดน้ำองค์พระพุทธรูปก่อน
ครับ รดน้ำครับผม
เสร็จแล้วตรงหัวมุมตรงดอกคูณ
หัวมุมดอกคูณ
คนที่มา
อ๋อ
รดน้ำดำหัวท่านผู้ว่าหรือนายท่านหัวหน้าส่วนเนี่ยก็เทน้ำตรงนี้แหละ
ครับ อ๋อแล้วมันก็จะไหลมาเรื่อยๆคือไม่ต้องเดินได้ไม่ต้องเดินหมดทุกคน
ลำไม้ไผ่ก็จะไหลมาตามลำไหลมาเรื่อยๆไม่ต้องเดินค่ะไม่ต้องเดินใช่ตรงขันนะก็จะมีรูเล็กๆเจาะรูอยู่น้ำมันก็จะหยดลงมาตรงมือท่านผู้ว่า
อ๋อรูเล็กๆโอ้น้ำหยดลงมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็จะไหลมาตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็จะจบกระบวนการ
โอเคครับโอ้
ค่ะ
น้ำจะหยดข้างล่าง
หยดข้างล่างเป็นรูอยู่เป็นรูตรงพวงมาลัย
โอ้
ขอเรียนเชิญท่านรองหัวหน้าและท่านรองนายกเหล่ากาชาด จังหวัดร้อยเอ็ดเข้านั่งประจำที่ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองสนองเบญจสิทธิ์และท่านรองนายกเหล่ากาชาดส่งน้ำพระพุทธรูปค่ะ เรียนเชิญท่านรองสนองเบญจสิทธิ์และท่านรองนายกเหล่ากาชาดเข้านั่งประจำที่ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะได้ขอเรียนเชิญนายอนุทินผู้แทนภาคเอกชนส่งน้ำพระพุทธรูป นะคะ พลเอกวรเชษฐ์
อ๋อ
จะขายบ้างไม่ขายบ้าง
8นายสมจิตคำศรีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ มาแล้วยัง
16นายยงยุทธ ธรรมนิตยางกูล ผู้อำนวยการคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานบังคับคดีจังหวัดร้อยเอ็ด
เอาส่งให้อยู่ข้างล่างเลยนะ
28นายพนม29นายณรงค์ชัยภูมิสงฆ์ผู้แทนสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภออาจสามารถ34นายธนกรเจริญ
เอาบอกมาแล้ว
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ37นางสาว 57นาง อัจฉริยาไหมรุงสำนักงานแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด52นายอภิรักษ์ ป้องกันหัวในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด55นายยุทธนาบุตรเนตรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด 56นายโชคชัยวัฒนกุลนายอำเภอสมรภูมิ57พันเอกชาธิปบุญกาย รองอปรมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ58สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ60นายทวีสิน
ขอบคุณค่ะ
65ค่ะนายอำเภอกันหา66หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคง 66นายอำเภอเชียงทองค่ะ 72นายอำเภอ 73ค่ะผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ด
สุขภาพแข็งแรงนะครับ โชคดีนะ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ